เอาละครับผมก็มาพบกันในคลิปที่สองนะครับ ก็สวัสดีนะครับพี่น้องนะครับนกเขาทุกท่านนะครับ ทีนี้เราจะมาดูนะครับ นก ที่อยู่ในโซนนกมงคลนะครับ ตามตำรานะครับที่เขาเขียนมานะครับ ที่มีบัญญัติไว้นะครับว่าอ่าเป็นนกที่ถ้ามีแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นนกแบบนี้จะเป็นนกมงคลแบบนี้นะครับ ของคุณพ่อเปียกนี่ก็จะมีอยู่ทั้งหมดอยู่ณตอนนี้ก็คือ หลักๆเลยก็คือ สามตัวตรงนี้นะพ่อเนาะ สามตัวตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือที่ดูในคลิปที่แล้วแล้วล่ะนะครับ ตัวนี้แต่ว่ามันพิเศษคือมันจะเป็นนกปากแดงนะพ่อเนาะ
ครับ
ครับ เป็นนกปากแดงนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นนกนิลกาฬหรือพญาเพชรนินก็ได้นะครับ ก็คือขนมันจะออกสีดำ นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นหลิวตันบางไพนะครับ อันนี้ของคุณพ่อจะมีทั้งหมด เอาไว้อยู่สามตัวนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปเจาะดูแต่ละตัว นะครับ ก็เดี๋ยวก่อนอื่นก็สวัสดีในคลิปที่สองพ่อเปียกครับผม
ครับสวัสดีครับ
<laughs> อ่าขอดูนะครับผม ทีนี้เราไปดูเจาะดูตัวแรกก่อนเลยครับ นกปากแดง
สังเกต
นะครับ
ดีๆปาก
อ่า เดี๋ยวจะให้ดูนะครับพี่น้องนะครับ ปากแดงครับ มันจะอยู่ตรงใกล้ๆหมึกนะครับ หมึกสอตาของนกนะครับเนี่ย นะครับ ฝั่งนี้เห็นชัดเลยนะครับ มีทั้งสองฝั่งไหมพ่อสองฝั่งเลยเนาะ
สองฝั่งครับ สองฝั่งครับ
ครับผมสองฝั่งเลยนะครับ นี่นะครับ โอ้โหครับ ถือว่าโอเคเลยครับนกตัวนี้
ปากโนรี
ครับ อ่า หรือคุณพ่อเรียกว่าปากโนรี
ครับปากโนรี
ครับ อ่า
ไม่ตัวตัวปากมันจะจะเล็กเรียวลงจะโค้งนะ
ครับ
มันเป็นปากโนรีเล็ก
เนี่ยแหละครับพี่น้องครับ โอ้โห แดงแดงแดงครับ แดง เห็นชัดไม่รู้ว่าพี่น้องจะเห็นเหมือนผมหรือเปล่า นะครับ อ่า มันจะอยู่ตรงตรงหนังตรงนั่นแหละครับ มาหา หมึก อ่า เนี่ยนะครับ หมึกสอตานกนะครับ อ่า จะเป็นสีแดงออกชมพูนิดๆนะครับ อ่าสำหรับตัวนี้ ตัวนี้ได้มายังไงพ่อนกตัวนี้ได้ยังไงนี่ครับ
นกตัวนี้
นี่ครับ แดงแป๊ดเลย
คือ เขาเอามา เปลี่ยนกับนกตัวหูช้างไง
อ๋อ เขาเปลี่ยนกับนกหูช้างนะครับ
ครับ
เนี่ยครับ สีแดงแป๊ดเลยนะครับ นะ นี่คือตัวนกนะครับ ปากแดงถือว่าหายากนะครับ ตามตำรานี่ถ้าเป็นสายต่อนี่คือเป็นนกที่หมานนะ
นะ ครับใช่ใช่ใช่
พ่อ อ่าเป็นนกหมานมากเลยนะครับ นกปากแดงนี่ นะครับต่อนี่หมานที่สุดเลย นะครับ แต่ว่าผมยังไม่เคยครอบครองนะครับ อ่าได้ยินแต่อ่าเซียนรุ่นเก่าท่านบอกมานะครับ นี่แหละครับเพิ่งจะมาเห็นตัวเป็นๆก็วันนี้แหละนะครับ อ่านี่ นะครับ อันนี้คือ นกปากแดง นะครับ โอ้โหหาชมยากหาชมยาก ออกต่อหรือยังพ่อนกตัวนี้
ต่อแล้วได้เฉลยแล้ว
โอ้กี่ตัวแล้วพ่อ
เฉลยสามตัวแล้วครับตัวนี้
โอ
มันห้ลายต่อ
ครับมันไม่ค่อยได้ออกนะพ่อเนาะ
<laughs> ไม่ค่อยได้ออก
กว่าจะวนมาถึง
ไปชนมาถึงที
ครับอืมครับ อ่าถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะครับนี่ที่เห็นนะครับ เพราะว่าผมได้ยินมานานแล้วนะครับตำรานกปากแดงนี่นะครับ โอ้โห ทีนี้นะครับก็ไปดูอีกหนึ่งตัวนะครับก็คือ อ่าพญาเพชรนินนะครับ หรือนิลการนี่แหละครับ แล้วแต่พื้นที่จะเรียกนะครับ นี่ครับดูครับ อันนี้จะเป็นขนนะครับ ออกดำถ่ายขนมาเป็นเลยใช่ไหมพ่อ
ใช่ครับ
อืมครับพี่น้อง นะครับ ทั้งหัวทั้งปีกนะครับ ทุกอย่างเลย นะครับดำเลยนะครับ นี่แต่ว่าหัวนี่เห็นชัดเจนเลย นะครับ อ่าถ้าเกิดเป็นมีนิดๆนี่ก็จะเรียกว่าเสี้ยนซอแหละเนาะพ่อเนาะ
ครับ
แต่อันนี้คือมัน
มันหัวดำ
ปีกมันก็ดำด้วยนะครับ พี่น้องปีกดำคือเห็นได้ชัดเจนเลยว่า อ่า เห็นเลยว่ามันมันมันดำชัวร์ๆเลย นะครับ แต่นี่ผมเห็นบ่อยนะครับ เห็นบ่อยอยู่นะครับสำหรับ อ่านกที่เป็นนกอ่า พญา เพชรนินนี่นะครับ ผม หรือนกนิลการนี่นะครับก็เห็นบ่อย
มันจะ มันจะมีอย่างบางตัวก็ตา
ครับผมใช่ครับ
บางตัวก็ขา พวกนิลการ
ครับพวกนิลการก็จะแบ่งเป็นตาก็มีบางบางตัวมีแต่ตา
ตาดำ
ข้างเดียวก็ข้างดำก็เอ่อข้างเดียวก็มีนะครับที่ที่ที่มันดำนี่นะครับ
ครับ
หรือบางตัวสองข้าง นะครับ อันนี้เห็นบ่อยนะครับ อันนี้เห็นบ่อยมาก นะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ ถือว่าหายากนะพ่อเปียกเนาะ
ครับ
ครับ อันนี้ได้ยังไงพ่อได้มายังไงครับนกตัวนี้
ได้อยู่แถวนี้แหละครับ
โอ้ต่อได้
ต่อได้ต่อมาเลี้ยงไว้แล้ว ไม่รู้ว่าเป็นนกนินหรอก
อืม
พอมันถ่ายขนออกมาใหม่เลย กลายเป็นอย่างนี้
ครับ
มันเป็นอย่างนี้
นี่แหละโอ้โห
อาจจะ อาจจะโชคเขาจะมีหรือยังไง
ครับผมอาจจะให้โชคเราด้วยละพ่อ นะครับ เพราะว่าพ่อก็มีนกมงคลหลายตัวนะครับ นกมงคลมันจะมา อยู่ด้วยกันอย่างนี้นะครับเขาจะมาอยู่ด้วยกันอย่างนี้แหละนะครับ อ่า แล้วก็คนที่ต้องมีบารมีในระดับหนึ่งด้วยนะครับ ที่จะได้ครอบครอง นะครับ ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ บางบางคนนี่ขอแบ่งไปถ้าดวงมันไม่สมพงกัน มันก็ไม่เกื้อหนุนนะครับ มันก็เป็นนกธรรมดานั่นเอง
ธรรมดา
อ่า เป็นนกธรรมดา
ตั้งแต่ตัวนี้นะผมพูดตรงๆตั้งแต่ ตั้งแต่มันเปลี่ยนขนมาเป็นสีดำ
ครับ
รู้สึกว่า ค้าค้าขาย
เป็นไงพ่อ
ดี
ค้าขายดีใช่ไหมครับ
ค้าขายดี
โอ้โห
ตอนเช้ากับตอนเย็น ก่อนเราจะไปนี่เราคุยกับเขา คุยกับเขาเฉยๆเขาจะขันใส่เราเลยทั้งที่ ไม่ได้เล่นได้อะไรกันเขาจะขัน
อ๋อ
เรียกแล้วก็ขันโยนใส่เรา
ครับ พอไปที่ร้าน
แล้วไปร้าน ขายดี
ขายดีเลย
ครับ
โอ้โฮ นี่แหละครับผม
เลยเลยดูอยู่มันมีคนอยากจะได้อยู่แต่เลยบอกว่าให้ผมดูก่อนว่ามันเป็น
ครับมันเป็น
ไง มันเป็นยังไง
อ่า มันจะเป็นยังไง ให้ทดลองก่อนนะพ่อเนาะ
ครับทดลองก่อนว่ามันจะเป็นยังไงมันจะเป็นผลดีหรือเป็นผลเสียต่อผม
ครับ
บางทีเราก็คิดเหมือนกันเราปวดเอวปวดหลังปวดขานี่หรือมันเป็นเพราะนกตัวนี้บางครั้ง
อ๋อ อาบางทีใช่ไหมครับ
คิด ใช่คิด
อา แต่ว่า
แต่ว่าเรามาดูอีกมุมหนึ่งถ้าตัวนี้ตอนเย็นกลับมามันจะขันใส่คนเลยนะ
ครับ
หรือตอนเช้าจะไปมันก็จะขันให้นี่
ครับ
ไปค้าขายเนี่ยมันจะดี
อืม
ขายดีเร็ว
ครับขายดีเลย
ครับ
อ่า เกี่ยวกับค้าขายนะพ่อเนาะ
ครับค้าขายดี
อ่า แต่ก็คือ แต่ก่อนก็ขายดีแหละ แต่ว่า
ครับ
มา ตัวนี้พอมาเปลี่ยนสีเป็นสีออกดำ
เปลี่ยนสี
อย่างเงี้ย
ครับ
ขาขายดี
ค้าขายดีขึ้นเยอะ
ครับ โอ้โฮ ถ้าอย่างงี้จะแบ่งอยู่เหรอพ่อ ถ้า ถ้าอย่างงี้ ถ้ามันหนุนเราอย่างงี้
มัน ไม่ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะ
อ๋อมันเป็นเพราะอะไร ด้วยเนาะ
ครับมันมันอันนี้ก็คือความเชื่อ
ครับ
ของคนแก่
ครับ
เขาบอกมาลักษณะนี้ว่ามันจะหนุนในด้านโชคลาภค้าขายแล้วก็บารมีพวกอ่า
ครับ ครับ ครับ
มิตรอะไรเขาเรียกว่าอะไร มีมิตรสหายมีอะไรที่
อ๋อ
อืม
ครับ มีมิตรกว่าศัตรูเนาะพ่อเนาะมีคนรักคนชอบเป็นเจ้าคนนายคนใช่ไหมครับ
ครับใช่ใช่ ครับใช่ใช่
อา ครับ
มีลูกน้องเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะที่เขาบอกว่ามี
อ๋อ เหมาะสำหรับคนที่เป็นหัวหน้า
ใช่
หัวหน้าก็คือลูกน้องจะรัก
ครับ
จะเคารพ อย่างเงี้ยเนาะพ่อเนาะ
รักรักมาก
โอ้โฮ ครับ ๆ นี่แหละ ก็คือมันเป็นความเชื่อนะครับ
ก็เลย ความเชื่อ
ตรงนี้มันเป็นความเชื่อที่เขาเล่ากันมาเราก็ฟังไว้นะครับ
ครับ
จะเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
นะครับ แต่ถ้ามันดีขึ้นยังไงมันก็โอเคเนาะพ่อเนาะ เราค้าขายเราทำมาค้าขึ้นมันก็โอเคแล้ว
มันรู้สึกว่ามันดีขึ้น
ครับผม นี่แหละก็คือ
ดีขึ้น
มันอาจจะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวนั้นก็ไม่ทราบได้
ไม่ทราบครับ
นะครับ ไม่ทราบได้ แต่ถือว่าถ้ามันมาแล้วมันทำให้เรา
ใช่
อ่า มีช่วงนี้มันก็ถือว่าโอเค
นก นกทุกชนิดนกทุกตัว ถ้ามันเข้ามาสู่เราแล้วมันทำให้เราเจริญรุ่งเรืองขึ้นนี่
ครับ
ถึงมันจะไม่ใช่นกอย่างนี้มันมันก็เป็น
อา มันก็เป็นมงคลได้
มงคลสำหรับตัวเรา
ครับ ใช่ครับ
นะเป็นมงคล
บางคือบาง ผมบอกแล้วว่าบางตัวคือไม่ได้มีอะไรดีใดเด่นเลย
ครับใช่ใช่
อา แต่พอมาอยู่กับเรานี่รู้สึกว่ามันหนุน หนุนหนุนเราเหลือเกิน
มันหนุนเราขึ้น มันดีครับ
เนาะพ่อเนาะ อ่า ถ้านก ท่านสังเกตเลย ถ้าสมมุติว่า อ่า นกที่มัน อ่า ที่เขาไม่เลี้ยงนี่ ขนาดนกเรียกกุกนี่เนาะพ่อเนาะบางคนเขาถือไงเขาไม่เลี้ยงเนี่ยก็อาจจะทำให้
ครับ บางคนก็ถือ
ให้เกิดได้ ขนาดนกแค่เรียกกุกนะครับ ไม่ได้มีว่าเป็น
ครับใช่
อ่า หมกทรัพย์ หรือว่ากวักทรัพย์เรียกทรัพย์อะไรเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อันนั้นก็สามารถเกิดได้ ฉะนั้นแล้วนกธรรมดาทั่วไปนี่ มันก็อาจจะหนุนเราก็ได้
หนุนได้
ครับ หนุนก็ได้ไม่จำเป็นต้องว่าต้องหาแบบนี้
ดวงดวงสมพงษ์กันบางครั้งมันก็
ครับให้มันสมพงษ์กัน บางคนหาแต่นกดีๆไป
ครับ
แต่พอไปอยู่บ้านเป็นไงพ่อ
ครับ
มันไม่หนุน
ไม่หนุน
กลายเป็น กลับกลายเป็นว่าแพ้อีกต่างหากเพราะเราดวงเราไม่ถึง
แพ้อีก ใช่ครับ
นะครับ ดวงไม่ถึงเขา
อันนี้มันก็แล้วแต่
นะมัน
ดวงเขาดวงเราความเข้ากันได้เหมือนกัน
ใช่ครับมันต้องหนุนกันด้วย นะครับอ่ะนี่ก็คือผลของอ่าที่คุณพ่อเปียกนะครับได้วิเคราะห์นะครับมันก็อาจเป็นไปได้ครับพี่น้องนะครับอ่าถ้าเขาอ่าแม่เขาจะบอกว่าอะไรถ้าเชื่อมากก็จะว่างมงายนะพ่อเปียกเนาะ
ครับ งมงายครับ
ถ้าไม่เชื่อเลยเขาก็จะว่าลบหลู่
ใช่
นะครับฉะนั้นแล้วก็ต้อง ห้าสิบห้าสิบนะครับอ่าตอนนี้สำหรับตัวนี้แต่ที่สุดของที่สุดคือนกปากแดงนี่นะครับผมพี่น้อง นะครับหายากมากๆนะครับสำหรับนกปากแดงนะครับ
ปากแดงแล้วก็เป็นปาก
อ่า
โนรี
ครับ โอ้โหครับมาดูใกล้ๆนะจะเห็นไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะครับพี่น้องยังเห็นหรือเปล่า
ปาก ปากเรียวเล็ก
นะครับแต่ผมนี่ตอนนี้ก็คือ ชัดเจนนะครับชัดเจนเลยนะครับ นี่นี่นี่ครับชัดเจนมาก นะครับสีออกแดงแดงชมพู ซะหน่อยนะครับ โอ้โห
ที่แรกก็ไม่สังเกตนะ
สวยสวยสวยพ่อ นี่คือนกมงคลนะครับที่อ่า คุณพ่อเก็บไว้นอกจากนั้นก็ยังมีสามกูก็มีนะพ่อเนาะ
ตรงนี้ครับ
ครับนี่แหละคือมันมัน
สามกุกได้มา เดี๋ยวนี้สามตัว
อันนี้หลิวตันบางไพนะครับ
ปากไทย
อ่าดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับจัดอยู่ใน อ่านกประเภทนกมงคลเหมือนกันนะครับบางไพก็ขุมภัยกันภัยนั่นแหละครับพูดง่ายๆนะครับ อ่ามันก็เป็นความเชื่อ บางคนว่าโอ้ยมันจะกันยังไงคือมันเป็นความเชื่อเนาะพ่อเนาะ
ใช่ใช่
อ่า ขนาดเรามีอ่าทำบ้านอย่างดีคุ้มกันอย่างดีถ้าคนจะเข้ามามันมันก็ได้หมดนั่นแหละครับผมนะอ่ามันกันคนกันอะไรเนี่ยมันก็ยากนะครับกันปืนกันไฟเนี่ยโอ้โหครับก็ยากเหมือนกันแหละแต่มันเป็นความเชื่อ
ความเชื่อโบราณเขาบอก
นะมันเป็นความเชื่อครับ
มาอย่างนั้น
อ่าบางคนว่าหลิวตันนี่นะครับขังไว้สี่มุมเมืองนี่นะครับแล้วก็ท่องคาถากำกับนี่ก็คือยิงไม่เข้าเนี่ยครับอ่าอันนั้นคือมันเป็นความเชื่อของอ่าเซียนรุ่นเก่า แล้วก็ ท่านก็ได้เล่าเล่าอ่าต่อต่อกันมาอย่างเงี้ยนะครับ อ่า โอเคแล้วครับผมพี่น้องครับถือว่าวันนี้มาโอ้โหสุดคุ้มนะครับ น่าเห็นของดีนะครับถือว่าเป็น หนึ่งเดียวนะครับที่ผมเห็นนะตอนนี้นะครับตามที่ผมเลี้ยงนกมาก็มีหนึ่งเดียวนี่นะครับตัวนี้ หนึ่งเดียวเลยนะครับ ที่เป็นนกปากแดง นะครับสำหรับคนที่เคยเลี้ยงแล้วนี่น่าจะรู้ดี
ปากแดงหูช้าง
นะครับ มาว่าจะเป็นยังไงนะครับอ๋อมีหูช้างด้วยนะครับ
ช้างด้วย
ผมไม่ได้ดูอย่างอื่นเลยนะครับตอนนี้นะครับผมดูแต่ อ่าปากอย่างเดียว <laughs> ยังไม่ได้ดูตรงอื่นนะครับเออครับ
ขนมัน ขนมันจะร่วงไปหน่อย
ครับนี่นะครับโอ้โหทีเด็ดของทีเด็ดนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ อ่ะก็คลิปสองก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครสนใจเนาะพ่อเปียเนาะก็คือนกต่อก็สามารถ
ก็มาคุยได้ครับ
โทรมาคุยกันได้นะครับผม
แต่บอกบอกเลยว่าผม ไม่ส่ง
อ๋อพ่อเปียกไม่ส่งเลยตัดปัญหาเลย
ครับ
นะครับไม่ส่งเนาะ
เพราะว่าโทรมาเยอะอยู่
ครับ
ผมบอกผมไม่ส่ง
ครับ
ผมกลัวนกมันเป็นปัญหามันจะเกิดไปผิดที่ผิดทางแล้วอยู่ในกล่องเข้าไป
อ่า ครับ
มันอาจจะ
ครับเพราะว่าของเรามันเป็นนกป่าเนาะคุณพ่อเนาะนกป่านี่แหละนี่แหละคือประเด็นเลยไม่อยากจับเขา
นกป่าใช่ครับ กลัว คือปัญหาตรงนี้ถ้ามันเกิด ลูกค้าก็จะว่าส่งนกอะไรมาให้มัน มันมาถึงแล้วก็ไม่ขันอะไรอย่างนี้
อ่ามันอาจจะเปลี่ยนไปแล้วอาจจะ
ครับใช่ใช่มันอาจจะดิ้นมันเปลี่ยนสถานที่
ดิ้นเนาะพ่อเนาะอ่า ถ้าเกิดยิ่งเราจับใส่อะไรเงี้ยนะครับคือตรงนี้มันคือมันอาจจะไม่เกิดหรอกแต่ว่าเรากลัวไว้ก่อนเราป้องกันไว้ก่อน
ครับ ใช่ครับ ใช่
นะครับพอมันเสียมาแล้วมันเอาคืนยากเงี้ย
ยากยากมีปัญหาแน่นอนถ้านกไม่ขัน
นะครับ ครับผม
ตั้งแต่ซื้อ เอาไปอยู่ในกรงใกล้ๆกันนี่ไปไว้ผิดที่ เขายังบอกว่ามันไม่ขันให้เลย
อ๋อ
มันก็มีเพราะว่าสถานที่หรือว่ากรงของมันมันไม่ใช่
ครับครับ ครับผมเอาละครับพี่น้องครับสำหรับคลิปสองนะครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเบอร์โทรเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับสำหรับผลของคุณพ่อเปียกก็เช่นเคยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระมาฝากพี่น้องกันอีกเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับคุณพ่อเปียกครับผมไปก่อนครับพ่อเปียกสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ